สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับวันนี้เนื้อหาเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการ โดยเฉพาะการสร้างทีมขาย Management นะครับ Sales Management ก็จะเป็นเรื่องปัจจัยการคัดเลือกพนักงานขายใหม่นะพนักงานขายใหม่ที่ใช่ เพราะว่า พนักงานขายเนี่ยผมเปรียบได้กับการหาคู่เลยนะทุกคนเหมือนกับการแบบ ได้คนที่ร่วมหัวจมท้ายนะครับ ลูกก็คือธุรกิจของคุณถูกไหม ดังนั้นถ้าเราได้คนที่ใช่นะครับคนที่เหมาะสมจริงๆนะครับ ต้องเรียกได้ว่าวินวินทั้งคู่นะจริงๆไม่ได้หมายความว่าเราเป็นนายจ้างแล้วแบบเราได้แต่ผลประโยชน์ไม่ใช่เลยนะครับแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งตัวเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้จัดการฝ่ายขายนะครับกับตัวพนักงานขายใหม่ เรียกได้ว่าเอื้อประโยชน์นะใช้คำว่าเอื้อประโยชน์นะครับวินวินฝั่งธุรกิจก็คือได้เรื่องของตัวเลขได้เรื่องของธุรกิจที่เติบโตขึ้นลูกค้าใหม่นะครับส่วนตัวนักขายก็ได้เรื่องของคอมมิชชั่น แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเราเลือกพนักงานขายผิดต้องบอกว่า คิดจนตัวตายเลยนะก็คงไม่ขนาดนั้น อาจจะต่างกับแต่งงานนะแต่งงานเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับจะต้องแบบ หย่าร้างหรือว่ามีเรื่องราวเยอะมาก พนักงานขายเนี่ยอาจจะจบกันไปเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่า มันเสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับฝั่งธุรกิจเองก็อาจจำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยอะครับแล้วก็สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้อีกอันหนึ่งนะคือค่าเสียเวลานะครับต้องบอกว่าเสียเวลาทั้งสองฝ่ายด้วยนะแล้วคุณก็ต้อง ดำเนินการกระบวนการสรรหาเพิ่มเติมนะครับมาเริ่มกันเลยครับกับปัจจัยแรกนะครับอย่างแรกที่ผมดูเลยคือพื้นเพและภูมิหลังนะ พื้นเพหมายความว่า ภาษาชาวบ้านเลยอะ ง่ายๆก็คือ บ้านรวยหรือบ้านจนอะตรงไปไหมทุกคน คือผมยอมแล้วว่าผมส่วนตัวนะค่อนข้าง มีอคติที่ดีนะครับอคติที่ดีต้องยอมรับว่าอคตินะก็คือแบบอาจจะ เหมือนเป็นการเหมารวมอย่างหนึ่งนะ คือถ้าบ้านไม่ได้รวยมากอะมีภาระมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าจะต้องดูแลนะครับครอบครัวหลายๆอย่างอะ มีลูกอย่างเงี้ยมีภรรยาหรือว่าต้องส่งทางบ้านเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการงานนะครับที่ทำมากได้มากใช่ไหมที่ได้รายได้เพียงพอที่จะไปตอบสนองเรื่องของครอบครัวอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องปมด้อยนะอันเนี้ยต้องบอกว่าส่วนตัวเซลล์ร้อยล้านอ่ะก็คือเคยมีนะครับก็คือเราไม่รวยอ่ะ คืออยากรวยอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้อ่ะสมัยเรียนก็ต้องแบบดิ้นรนใช่ไหมทำงานพิเศษบ้างไปขายของบ้างอย่างเงี้ย พอเวลาทำงานประจำอ่ะมันก็เลยมีคำว่าแรงผลักดันนะต้องบอกว่า ส่วนใหญ่ ตำราคนประสบความสำเร็จที่เป็น self-made อะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมกล้าพูดว่า ต้องมีปมเรื่องของความจนนะ มันจะมีพลังบางอย่างเนี่ยที่ขับดันนะครับค่อนข้างสูง แต่ไม่ได้หมายความว่าเกิดมาฐานะดีแล้วจะไม่มีความมุ่งมั่นนะครับ ก็เคยเจอลูกศิษย์หลายๆคนนะ รวมทั้ง ลูกน้องเก่าเนี่ยเขาก็มีชีวิตทางบ้านที่ค่อนข้างโอเคอะแล้วก็เป้าหมายในชีวิตเขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของการแบบอยากที่จะร่ำรวยมากขึ้นเนาะแต่ส่วนใหญ่ถ้า background หรือพื้นเพเนี่ยค่อนข้างไปทางแบบ ฐานะ ค่อนข้างขัดสนนะครับ จะมีแรงขับดันที่สูงนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งในการพิจารณา โดยเฉพาะเด็กจบใหม่นะ ซึ่งผมจะชอบพลังตรงนี้มาก เพราะว่า มันเหมือน อยากเก่งกีฬาอย่างเงี้ย อาจจะไม่มีทักษะอะไรเลยอะ่ะ แต่ แบบอาจารย์ครับ ผมอยากเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็คือความมุ่งมั่นเนี่ยเขาก็ต้องขยันซ้อมใช่ไหมใช้เรื่องของความอึดนะครับ เรื่องของจิตใจอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทดแทนคำว่าพรสวรรค์ได้นะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับ คือเรื่องพื้นเพนะครับ อย่างที่2ครับ อันนี้สำคัญมากสำหรับพนักงานขายที่มีประสบการณ์เนาะ ต้องบอกว่า ผมแนะนำนะ ถ้า เจอพนักงานขายที่มีประสบการณ์จาก องค์กรที่ทำธุรกิจคล้ายเรา ต้องบอกว่าคล้ายเรา อาจจะเป็นคู่แข่งโดยตรงก็ได้นะครับ ไม่ผิด ต้องมีประสบการณ์ประมาณสัก ปี 2 ปีอย่างเงี้ย ข้อดีเลยก็คือว่า เขามีการ training product เบื้องต้นมาแล้วใช่ไหม อันที่สำคัญอีกอันก็คือกลุ่มลูกค้าในมือของคนมีประสบการณ์เนี่ย จะดีไม่น้อยถ้าเขาวิ่งในวงการเดียวกัน อย่างเช่นคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับ IT อย่างเงี้ย แล้วคุณเน้นพวก องค์กรใหญ่เนาะพวกธนาคารโรงงานหรือว่าบริษัท telecom เนี่ย แล้วก็คนมีประสบการณ์มาสัมภาษณ์กับเราอ่ะเขาก็มีประสบการณ์ในธุรกิจนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยนะฮะ การ training ในส่วนของตัวสินค้าบริการเอยหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะ มันก็จะค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายมากนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ ผมให้คะแนนค่อนข้างเยอะนะ ถ้าคุณจำเป็นต้องลงทุนแล้วอ่ะสำหรับ Senior Sales ขึ้นไปนะครับ แต่แน่นอนครับก็ต้องพิจารณาเรื่องของฐานเงินเดือนเหมือนกัน ค่าตัวนะครับ เช่นต้นสังกัดเก่าเขาเนี่ยอาจจะเงินเดือนประมาณนึงแล้วล่ะ เพราะว่าทำงานมาปี 2 ปี 3 ปีอย่างเงี้ย อย่าลืมว่าเซลล์ที่มาสมัครหรือว่า สัมภาษณ์กับคุณเนี่ยเขาก็จะมีอำนาจต่อรองขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องฐานเงินเดือนเนาะแล้วก็คอมมิชชั่นรวมอย่างเงี้ย เช่นสมมุติเขาบอกว่าเขามีฐานเงินเดือน 25,000 นะครับ แล้วก็เฉลี่ยเนี่ยเขาได้ค่าคอมรวมๆกัน กับฐานอาจจะเป็นสัก 40,000 ต่อเดือนอย่างเงี้ยหมายความว่าเขาคาดหวังอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดมาอยู่กับคุณเนี่ยฐานมันก็ต้องไม่ต่ำกว่าเนาะที่เดิมนะครับหรือต่ำกว่าได้แต่ต้องต่อรองด้วยคอมมิชชั่นที่สูงกว่าแล้วก็เกมการจ่ายคอมมิชชั่นเนี่ยต้องเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำได้จริงเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของฐานเงินเดือนนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าตัวด้วยนะอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าค่าตัวค่อนข้างเฟ้อต้องใช้คำว่า เช่น 30,000 อย่างเงี้ยจู่ๆขอ 50,000 เลยอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะครับถ้าไม่เจ๋งจริงนะถ้าไม่ได้สามารถพิสูจน์ได้จากการสัมภาษณ์นะหรือว่าผลงานที่ผ่านมาไม่เจ๋งจริงเนี่ย ไม่แนะนำให้จ้างนะครับมันจะทำให้เขาเรียกเพดานค่าเหนื่อย เหมือนทีมฟุตบอลถูกไหมคุณจะซื้อนักเตะมาเนี่ย นักเตะเก่าอ่ะเขาก็จะรู้ค่าตัวของนักเตะใหม่นะเช่นเขารับ 30,000 อย่างเงี้ยจู่ๆคุณจ้างเลเวลไม่ได้ห่างกันมากหรือว่าเลเวลเดียวกันเนี่ยแล้วลูกน้องคุณรู้ว่าเนี่ยคุณจ้างคนนี้มา 50,000 เนี่ยบอกเลยนะครับว่าความเป็นเอกภาพนะครับการจัดการเรื่องของ คนเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากมากนะครับแล้วก็ทำให้คนเก่าเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่แฟร์นะอันนี้อันตรายมากนะครับพยายามให้หาคนที่ค่าตัวเนี่ย ไม่ได้เฟ้อเกินไปนะครับหรือว่าพยายามต่อรองให้เงินเดือนใหม่ที่เขาจะได้กับคุณเนี่ยคืออยู่ใน ระดับนะฮะอาจจะห่างขึ้นมาหน่อยนึงกับคนเก่านะครับอันนี้ก็จะดีมากนะครับปัจจัยที่2นะครับพูดไปแล้วเนาะปัจจัยที่3ครับก็คือเรื่อง ทัศนคตินะครับแล้วก็ความมุ่งมั่น ทัศนคติ คนจะเป็นเซลล์อ่ะเช็คง่ายๆเลยว่าอยากรวยเปล่า อันนี้อย่างแรกเลยนะครับอยากรวยอยากประสบความสำเร็จแต่คุณต้องถามให้มันมากกว่านั้นอีกเช่น เขาอยากรวยแล้วโอเคเขามีประสบการณ์มาระดับหนึ่งนะครับเขาอยากจะเป็นเซลล์ แล้วมองตัวเองอีกสัก3ปี5ปีหรือ10ปีเนี่ยเขามองยังไงนะครับถ้าคนที่มีทัศนคติดีแล้วก็มีความชัดเจนเกี่ยวกับงานเนาะพูดง่ายๆก็คืออยากเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าอยากที่จะเลื่อนตำแหน่งนะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผู้บริหารนะครับแม้กระทั่งว่าบอกคุณในการทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้ซ้ำนะครับอันนี้ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องแบบ อนาคตแบบนั้นนะครับแต่ว่าจะต้อง รับสภาพในสถานการณ์เขาเรียกว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งนะ คือเซลล์เนี่ย ความสำเร็จก็คือโอเคแหละจับเงินนู่นนี่นั่นเนาะได้ค่าคอมเยอะแยะ แต่คุณต้องกล้าที่จะถามอะไรที่มันท้าทายว่า ก่อนจะได้ค่าคอมขนาดเนี้ยมันจะผ่านอะไรมาบ้าง แล้วคุณต้องอธิบายว่าอุปสรรคนะครับหรือความท้าทายในธุรกิจคุณเนี่ยเช่นกว่าจะได้ลูกค้าใหม่เนี่ยอาจจะต้องเจอคู่แข่งรับศึกรอบด้านนะครับหรือว่าลูกค้าเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงมากหรือว่าการรักษาลูกค้าเก่าเนี่ยที่ คู่แข่งจ้องที่จะเข้ามาแย่งชิงอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนักขายทัศนคติดีเนี่ยจะต้องตอบในมุมมองเชิงบวกนะครับยังไม่แค่นั้นนะครับเชิงบวกอย่างเดียวอาจไม่พอเนาะเขาจะต้องเสริมเรื่องของแผนการนะครับแผนการที่ทำให้สิ่งที่เขาพูดอะว่าเขาทำได้เนี่ยเป็นจริงนะเช่นเขามาพร้อมแผนเลยว่า ลูกค้าใหม่เนี่ยมีความยาก A B C D นะครับเขาบอกว่าเขาจะทำการแบบหา connection เพิ่มหรือว่าเขาจะทำการขายเพิ่มหรือว่าวางแผนที่จะติดต่อลูกค้าในเลเวลแตกต่างกันเพื่อให้หาโอกาสหลายๆอย่างอย่างเงี้ยคือมันจะต้องมาพร้อมแผนถูกไหม ทัศนคตินะมันจะน่าเชื่อถือนะ คือคนเนี่ยบอกได้หมดแหละอยากรวยทุกคนมันอยากรวยกูว่ากูรวยได้นู่นนี่นั่น แต่หลายๆคนไม่มีแผนไงแล้วอย่างเงี้ยใครจะไปเชื่อใช่ไหมมันก็เหมือนคุณพูดลอยๆอ่ะ คือถ้าคุณไม่มีแผนว่าเฮ้ยอยากรวยแล้วทำไงวะอยากรวยก็ต้องเริ่มจากทำงานใช่ไหมแล้วก็ทำธุรกิจขยายธุรกิจนู่นนี่นั่นเห็นไหมมันถึงจะมีคนเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทัศนคตินะจะต้องมาพร้อมกับ เรื่องแผนการที่เป็นไปได้นะครับอันนี้ฝากด้วยนะ ปัจจัยต่อมาครับจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพและความน่าเชื่อถือ อันนี้ค่อนข้างไม่ยากนะครับบุคลิกภาพเนี่ยมันต้องมาตั้งแต่แต่งตัวมาแล้วล่ะเสื้อผ้าหน้าผม กาลเทศะนะครับหรือว่าการรักษาเวลานะ มาเจอคุณก่อนเวลาอย่างเงี้ยมาตามนัด แล้วอีกอันนึงที่เช็คเรื่องของความน่าเชื่อถือเขาเรียกว่าความพร้อมนะครับ อย่างตอนสัมภาษณ์เนี่ยเขาทำการบ้านกับคุณมาแค่ไหนนะเขาทำการบ้านเกี่ยวกับคู่แข่งมาหรือเปล่าเขารู้จริงไหมเกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำเนี่ยยิ่งถ้าประสบการณ์เยอะเราเรียกค่าตัวเยอะเนี่ยคุณจะต้องเช็คเรื่องความรู้ความสามารถ เกี่ยวกับธุรกิจนะครับแล้วก็แผนการอย่างมากเลยนะครับถึงจะพิสูจน์ได้ว่านักขายคนนี้มีความน่าเชื่อถือ แต่ถ้าเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยก็ง่ายๆเนาะเช็ค basic เช่นถ้าเขาทำการบ้านมาเบื้องต้นแบบอาจจะ search Google มาหรือว่าทำวิจัยมาแล้วก็มาถามคุณอย่างเงี้ยอาจจะตอบผิดตอบถูกแต่ว่าเรารู้ไงว่าเขาแบบทำการบ้านมาอย่างเงี้ยก็ถือว่า มีพลังแฝงและที่จะเป็นนักธุรกิจหรือนักขายที่น่าเชื่อถือในอนาคตได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ต้องพิจารณานะครับสุดท้ายครับเป็นเรื่องทัศนคติหรือความคิดเห็นหลายๆอย่างที่เป็นบวกนะ โดยเฉพาะวัฒนธรรมองค์กรคุณนะครับเรื่องนี้หลายคนมองข้ามมากเลย เจ้าของบริษัทโดยเฉพาะ SME เนี่ย คือไม่เข้าใจว่าวัฒนธรรมองค์กรคืออะไรนะ ผมอธิบายอย่างนี้อย่างตอนสัมภาษณ์เนี่ยจริงๆวัฒนธรรมองค์กรมันมาจากตัว CEO เช่นคุณบอกเขาว่าสไตล์การทำงานองค์กรคุณเนี่ยเน้นขยันอย่างเงี้ยมีวินัยสู้งานตรงเวลาใช่ไหมมันก็จะไปสะท้อนกับเรื่องเข้างานตรงเวลาแบบเนี้ยออกงานตามเวลาคือทุกคนแบบทำงานเต็มที่หมายความว่าวัฒนธรรมองค์กรก็จะค่อนข้างที่จะ ใช้วินัยหรือว่ามีกติกาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยนักขายที่ดีอ่ะจะต้องรับปากแล้วก็ มีมุมมองที่โอเคกับสไตล์การทำงานเห็นไหม เหมือน commitment ว่าถ้าเข้ามาอยู่เนี่ยคุณโอเคนะต้องตอกบัตรทุกๆ 8 โมงเช้าอย่างเงี้ยหรือว่า ต้องทำ report รายงานการขายอย่างสม่ำเสมอทุกวันอัปเดตอย่างเงี้ย หรือถ้า culture ของคุณเป็นแบบยืดหยุ่นยืดหยุ่นก็คือ องค์กร อย่างเช่นสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมก็จะเน้นเรื่องของการเข้างานที่ flexible อย่างเงี้ย แล้วเน้นตาม result นะครับหรือเน้นตามผลงานนะครับก็จะถามผู้สัมภาษณ์ว่าโอเคถ้าคุณเนี่ยจะไม่ได้มีใครมามอนิเตอร์นะมอนิเตอร์ก็คือแบบจับตาอย่างเงี้ยต้อง report ตลอดว่าไปไหนอย่างเงี้ยแต่จะเน้นเรื่องของตัวเลขผลงานเป็นหลักอย่างเงี้ยคุณชอบการทำงานแนวนี้ไหมนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวพิสูจน์ว่านักขายที่มาสัมภาษณ์กับคุณเนี่ยเขาน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะ เข้ากับ culture ของคุณได้ไหมนะอันนี้มันแค่เรื่องตอกบัตรเองนะจริงๆมันมีอีกหลายอย่างเช่นเรื่องของ sales report อย่างเงี้ยเรื่องของการ ประชุมนะครับหรือว่าการคุยกับ คนภายใน หลายๆส่วนอย่างเงี้ยคือเราจะต้องแบบให้เขาตอบว่าโอเคทั้งหมดนะแต่ถ้าเขาแบบอาจจะมีคำถามหรือเขาแบบยังมีความสงสัยเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ให้เขาทีละประเด็นนะครับพยายามแบบคุยเรื่องนี้ให้จบตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์เลยนะครับก็ฝากนะครับผมน่าจะพูดไปประมาณ6ปัจจัยได้นะก็ย้อนกลับไปได้ตั้งแต่นาทีแรกๆเลยนะครับเชื่อว่าส่วนของปัจจัยพวกนี้หลายๆอย่างเป็นสิ่งที่พวกคุณมองข้ามไปนะครับ เอามาทบทวนดูนะครับแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยได้คนที่ใช่นะครับง่ายขึ้นไปอีกแล้วก็จับต้องได้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ